หมดโอกาสลุ้นคู่รักสุดหวานแต่งงาน 8 ปี ประกาศชัดไม่มีลูกแล้ว เพิ่งผ่านพ้นวันครบรอบแต่งงาน 8 ปีไปเมื่อช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาสำหรับคู่รักซี ศิวัฒน์และเอมี่กลิ่นประทุม ที่ตอนนี้กลายเป็นคู่ชีวิตอยู่เคียงบ่าเคียงไหล่กันมานานมากๆ แต่กลับไร้วี่แววเรื่องทายาทเหมือนเพื่อนๆ ล่าสุดเอมี่กลิ่นประทุมได้มาเปิดใจในรายการคุยแซ่บโชว์พร้อมอัปเดตเรื่องลูกว่าน่าจะไม่มีแล้ว เพราะเคยพยายามอยู่1 ปีเต็มแต่ก็ไม่มา เราก็เลยคุยกันตกลงกันแล้วว่าแฮปปี้กับชีวิตตอนนี้มากๆ อยู่กัน2คนมันก็สนุกและสะดวกดีก็เลยคิดว่าเลี้ยงหลานๆแทนดีกว่า ส่วนตัวรู้ว่าการมีลูกนั้นมันจะเป็นความสุขในชีวิตอีกอย่างหนึ่งแต่ตัดใจกันไปแล้วว่าน่าจะไม่มี เพราะปัญหาเรื่องสุขภาพ เรื่องของมดลูกก็เกี่ยว อีกทั้งปัจจุบันสาวเอมี่ก็อายุเข้าเลข4แล้วด้วย